เตือนสำหรับใครที่ใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้นะครับหมอบอกเลยว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดผมบางผมร่วงและศีรษะล้านนะครับอย่างแรกคือ1นะครับการรับประทานอาหารนะครับ การรับประทานอาหารเนี่ยใครที่รับประทานที่เค็มไม่ว่าจะเป็นใส่เกลือเยอะใส่น้ำปลามากนะครับใส่พริกน้ำปลาเยอะๆเห็นพบบ่อยเลยนะครับเวลาเราไปร้านอาหารแล้วใส่พริกน้ำปลากันนะครับหรือว่ากินอาหารที่ มีผงชูรสมากๆอาหารเค็มๆเหล่านี้นะครับก็จะทำให้ผมบางได้นะครับรวมไปถึงน้ำอัดลมและแอลกอฮอล์นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยยิ่งเราดื่มเข้าไปมากๆผมเราก็จะค่อยๆบางลงและค่อยๆร่วงลงนะครับ อาหารบางประเภทเช่นอาหารที่มีความมันมากนะครับโดยเฉพาะไขมันจากสัตว์หรือว่าอาหารจำพวกแป้งที่ขัดสีขาวนะครับที่ไม่มีสารอาหารนะครับ อาหารเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ผมเราค่อยๆบางร่วงนะครับ คนที่รับประทานอาหารไม่ตรงเวลานะครับคือรับประทานอาหารที่ ส่วนใหญ่คนรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาจะกินพวกจังฟู้ดนะครับแล้วก็รับประทานอาหารค่อนข้างน้อยเพราะไม่ค่อยมีเวลาเหล่านี้ทั้งหมดจะทำให้ร่างกายเราขาดสารอาหารนะครับซึ่งแน่นอนจะส่งผลให้ผมเราบางและร่วงนะครับ อย่างที่2นะครับคือเรื่องของการพักผ่อนนะครับ การพักผ่อนเนี่ยสำหรับคนที่พักผ่อนน้อยๆร่างกายเราก็จะค่อนข้างอ่อนแอใช่ไหมครับพอร่างกายเราอ่อนแอผมเราก็อ่อนแอด้วยเช่นกันผมเราก็จะค่อยๆบางและร่วงลงไปนะครับและสำหรับอย่างที่3นะครับที่พบบ่อยที่สุดก็คือความเครียดนะครับใครที่ทำงานแล้วเครียดไม่มีการพักผ่อนเลยนะครับไม่มีงานอดิเรกไม่มีวิธีในการทำให้เราหายเครียดคลายเครียดนะครับ ก็จะทำให้ผมเนี่ยค่อยๆบางและค่อยๆหลุดร่วงออกไปนะครับ3อย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารนะครับความเครียดและการพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับหมอก็อยากจะขอฝากตรงนี้ไว้นะครับ สำหรับใครที่อยากปรึกษาเพิ่มเติมนะครับปัญหาในเรื่องของเส้นผมนะครับสามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้แล้วก็วันนี้หมอขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามชมใน EP หน้านะครับว่าเราจะมาคุยเรื่องอะไรเกี่ยวกับเส้นผมนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจของ Smile Hair Care ด้วยนะครับสวัสดีครับ